ขอต้อนรับคุณเข้าสู่ Roblox map Kaiju Universe แล้ววันนี้ทำอะไรดี วันนี้เราจะมาเล่นแมงปอทอดที่มีนามว่าเมกะกิลัสกัน เริ่มจากอะไรก่อน คือผมเริ่มทำได้ไม่นานไม่กี่เดือน ผมอาจจะพูดติดๆขัดๆหน่อยนะ ไม่ก็หยุดพูดไปเลย คนดูก็อาจจะได้ยินเสียงผมติดๆขัดๆนิดหน่อย หรือไม่ก็เสียงผมก็หายไปเลย อันนี้ก็คุณภาพก็ แล้วก็เรื่องสภาพนี้ เรื่องสภาพในเกมก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะ เล่นในโทรศัพท์นะ ไม่ใช่ในคอม ถ้าใครมันยิงลำแสงอะไรวะ เอาเป็นว่าเขาอยู่กันดีๆ เขาต่อยกันอยู่ เราก็จะไม่ไปยุ่งกับเขาแล้วกัน จะฟาร์มตัวนี้ต่อไปจนกว่าถึงเวล 50 แล้วค่อยเปลี่ยนตัวเล่น จะถึงหรือเปล่านะ ฟาร์มอยู่นี่แหละ ไม่ต้องไปไหน ไปเดี๋ยวก็ตาย เสียดายชีวิต นี่แมงปอทอด พลังแมงปอทอด แล้วก็เรื่อง ใครอยากจะดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์เอาละกัน แล้วก็ผมสภาพเน็ตก็ไม่ค่อยดีมาก เพราะเล่นเกมหลายเกมก็ไม่ได้ ผมก็บางเกมก็เล่นตามที่คนต้องการไม่ได้ อย่างผมก็เล่น Roblox ได้ก็ถือว่าชีวิตดีดี ใครอยากจะดู Minecraft หรือเกมอื่นก็คอมเมนต์เอาแล้วกัน เพราะว่าผมทำ Minecraft เป็นเกมหลัก กะทำ Minecraft เป็นเกมหลักแหละ เรื่องซีรีส์ Minecraft ขอได้อยากทำแบบไหน แต่เป็นแบบโทรศัพท์นะ เพราะผมไม่มีคอม แล้วก็ไอที่ผมเคยทำไปก่อนหน้านี้ก็ ที่ทำไปก่อนหน้านี้ก็ลืมมันไปซะ ว่ามัน ผมอัดทำอะไรวะ ผมอัด part 2ไว้ แต่ว่าผมรู้สึกแบบมัน fake อะแบบผมเป็นคนเตรียมเอาไว้ผมคนอื่นไม่ได้เตรียม ผมรู้หมดว่ามีอะไร ว่าผมเล่นคนเดียว อยากหาคนอื่นเล่นอยู่แต่ไม่มีใครเล่นด้วย แล้วก็เรื่องเกม เรื่องของเกม ผมกะจะทำ Minecraft เป็นเกมหลัก แล้วก็ใครอยากเอาดูของในเซิร์ฟครีเอทีฟผมก็ขอได้นะ แล้วก็ทำเอาชีวิตรอดผมก็ไหวอยู่ เอ้ย เดี๋ยว ราชันมา ราชันมาวะ ขอดูเวลราชันหน่อยดิ เท่าไหร่ เน็ตกระปุก เน็ตสารกระปุก เทศกาลแมงปอบุก <laughs> ไถแม่งเลย ราชัน เมื่อกี้ราชัน มีราชันมาเกิดนี่ ไหนขอดูเวลราชันหน่อย ถ้าไม่สูงเกินไปก็กระทืบทิ้งแล้วกัน นะ เวลเท่าไหร่ 15 เหมือนกันเหรอ ปล่อยไปแล้วกัน ยังไงก็สู้ไม่ได้ เป็นแค่แมงปอทอด จะไปเอาอะไรไปสู้กับราชันวะ ลองสกิล ราชันหายตัวได้ เพราะว่าการเล่นครั้งนี้ผมจะไม่ค่อยไปยุ่งกับใครแล้วกัน เพราะกลัวตาย เพราะจากการเล่นเป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่แมงปอทอดเนี่ย รู้สึกว่าโลกของไคจูยูนิเวิร์สเนี่ยมันอยู่ยาก ตีตึกอยู่ดีๆก็โดนรุมกระทืบ เราจะลองไปที่อื่นกันดูไหม แต่ต้นคลิป ไม่เอาดีกว่า ต้นคลิปเพิ่งบอกว่าจะอยู่นี่แหละ ฟาร์มดีกว่า เวลถึง 50 ไม่ถึงหรอกในพาร์ทเดียวเนี่ย เพื่อวิศวกรคงแบบร้องไห้อะ เพิ่งซ่อมตึกเสร็จไอ้พวกนี้แม่งมาอีกแล้ว <laughs> เพิ่งซ่อมตึกเสร็จไอ้พวกนี้มาอีกแล้ว นี่ สมาคมรับจ้างทุบตึกแห่งชาติต้องจ้างไคจูพวกนี้ไป เพราะมันมาทีไรตึกระเบิดทุกที แต่จริงก็หายไปทั้งเมืองนั่นแหละ เออ ติดอะไรวะ อ๋อ ติดตึก ออกไปอัพเวลหน่อยแล้วกัน โอเค กลับมาอีกรอบ อยู่ไหนวะเนี่ย เออ ใครมันเร่งเครื่องวะ ว่าแต่ดวงจันทร์ ผมก็ไม่เห็นภาพไกลนะครับ เพราะว่าเล่นในโทรศัพท์ แล้วคุณภาพมันมองไม่เห็นไกล ไม่เหมือนในคอม ในคอมมองเห็นทั้งแมป เดี๋ยว อะไร ตัวอะไร อ๋อ แองกิลัส เฮ้อ แกควรดีใจที่เล่นตัวนี้ เพราะเกลียดมัน ไอ้ กูตื่นหมด อ้าว จิตจากัว สวัสดี เคยมีคนบอกนะว่านายคืออุลตร้าแมน ไม่จริง เสียงดังไปก็ขออภัย เอ้า เอาออกไปแล้ว อะไรของมัน ไอ้เมื่อกี้อะไรวะ แม่งมาตีแล้วมันก็ออก แมงปอทอดตัวนี้จะฟาร์มต่อไปแล้วกัน ทุบ รับจ้างทุบตึก ทุบตึกก็ดี ไม่เอาตังค์ กูเอาเลเวลอย่างเดียว ติดตึกอีกแล้ว ไอ้ฟิสิกส์ติดตึก ใครพ่นพลังแสงวะ เห็นใจวิศวกรในหนังอะ แม่งไอ้พวกนี้ออกมาทีไรแม่งเมืองระเบิดทุกที ไอ้ภาคแรกของก็อดมันไปซานฟรานซิสโก ไปตบไอ้มูโต แล้วสะพานเขาขาดครึ่ง ไถตึกหายไปหมดเลย แล้วก็ภาค 2 ไปซัดกับกิโดรา แย่งตำแหน่งราชันคืน แล้วก็ใช้นิวเคลียร์เผาระเบิดที่บอสตันหายไปเลย แล้วก็เสียงอะไรอีก แล้วก็ก็อดต่อยกับลิงแสมก็ไปต่อยที่ไหนวะ ฮ่องกง ตึกก็หายไปหลายตึกอยู่ละ แต่คองมันเอาเคนปาละ แล้วพอเมกาก็อดออกมาอีก โอ้โห ระเบิดเลย เมืองระเบิด แบบ ตอนเห็นตอนสุดท้ายแบบ ไหนว่าตึก สปอยไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ต้องถามนะว่าจะทำเรื่องสปอยไหม ไม่ แค่พูดเฉยๆยังติดขัดเลย พูดเฉยๆ พูดเฉยๆยังพูดไม่ได้ จะไปสปอยหนังเพื่อ อ้าว จิจากัวอีกแล้ว ใครเนี่ย อย่ามายุ่งกับกู จำได้นะว่ามึงบินได้ ไม่ต้องบินมา รอตึกงอกแป๊บ แล้วจะไปที่อื่นดีล่ะ <laughs> แมงปอทอด แมงปอทอด มันจะแดกกูมากกว่า ไม่รู้ว่าถ้าหลงทางก็นั่นแหละ มันจะบอกว่า ไอ้กูมาผิดที่วะ อย่างน้อยที่นี่ก็มีตึกให้ฟาร์มแล้ว แต่กูอยู่ห่างๆราชันดีกว่า อย่ามาสอยกูนะราชัน อาจจะแหลกๆนิดหน่อยนะ เพราะว่าเน็ตผมมันแบบคุณภาพแบบต่ำเตี้ยเล่ดินอะ โทรศัพท์ เครื่องโทรศัพท์ก็อยากเปลี่ยนอยู่แหละ ไม่ใช่เปลี่ยนโทรศัพท์นะ เปลี่ยนจากโทรศัพท์ไปเป็นคอมเนี่ย หัวกูติด หัวกูติด โอเค เอ้า เจอจากัวอีกแล้ว ลัดได้ไหมเนี่ย เสียงอะไรวะ ไถแม่งเลยก๊อต ขอโทษนะราชัน โอ้ย โดนหน้า เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว โมกิล่า สวัสดีโมกิ เฮ้ย อ้าว คิริ ไม่คิริ เฮ้ย อย่ามาใกล้กู อย่ามาใกล้กู เมกะ เอ้า เน็ต อาโล บาดเจ็บสาหัส ฮะ โมกิล่า พักฮิวเลือดไปเงี้ย เฮ้ย รู้สึกไม่ปลอดภัย รู้สึกไม่ปลอดภัย เฮล น่าแย่ว่ะ ไบโอ เอาไบโอไปฟาร์มดีไหม ซื้อมาเล่นแค่เลเวล 3 เนี่ย มอทท่า ตัวนี้เลือกตัวเล่น ตัวนี้สิ ไปเลยเฮเซ ฉันเลือกนาย โห เสียสักทีหนึ่ง ไม่มีคนก็ถือว่าดี จะฟาร์ม นี่คือหน้าตาของเขา ก็อดซิลล่าเฮเซ หรือเรียกสั้นว่ายุคของก็อดซิลล่าบ้ากาม เพราะแม่งทุกตัว ทุกตัว จริงๆมันก็ตัวเดียวกัน ตัวเดียวกันทั้งภาคแหละ แม่ง ทุกภาคเหี้ยแม่งกล้ามโคตรใหญ่ ใครยิงกูอีก กูจะพูด นั่นหลอดเลือดใครวะ อ้าว นั่นมิเลเนียม มิเลเนียม มึงชาร์จพลังทำไม มิเล มึงชาร์จทำไม จำได้เสียงนี้เสียงมิเล มิเลชาร์จพลัง เอาเป็นว่าการตายเมื่อกี้เปลี่ยนตัวละครเล่นนิดหน่อยนะ เปลี่ยนมาเป็นก็อดเฮเซ ไถเขาแล้วโดนเขายิงลำแสงใส่ก็ไม่แปลกอะ ฉันยังรอนาย ฉันยังรอวันที่นายจะรีโมเดล มอท่า เลิกร้องหน่อย ไม่ต้องให้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับก็อดซิลล่า ผมรู้เรื่องก็อดซิลล่าอยู่แล้ว ถึงจะไม่มีโมเดลอยู่ในห้องเถอะ แต่ก็ชอบ บ้านไม่มีตังค์ ไอ้นั่นตามมาทำไมวะ มึงตบกูฆ่านะ ใช่ ตาย มึงตายซะ เหี้ยว เออ มึงพ่นได้คนเดียว มอท่า ก็มึงจิ๋ว ก็มึงกลิ้งได้แล้วมึงเฟี้ยว จริงตอนนี้ก็เริ่มง่วงแล้วแหละ อย่านะโกจิ จะฆ่ามัน ฮะ บ้า วิ่งเร็วกว่ากูงั้นเลย เขาปล่อยลำแสงกันมันจัง เสียงชินก็อตแน่นอน เออ ดูเลเวลหน่อยจิ ขอดูเลเวลหน่อยจิ แล้วเลเวลน้อยกว่ากูตบนะ เลเวลน้อยกว่ากูตบนะเพื่อน Holy shit เสียงมันดัง คนจะหลับจะนอน ตี 2 แล้วเนี่ย กูถ่ายตอนตี 2 ถ้ากูมาแพ้ชินไม่ได้นะเพื่อน ข้าเกลียดท่าน เสียงแคมยิงอะไรกันนักกันหนาวะ ที่แน่เสียงต้นเสียงต้องมาจากโตเกียว เอ้ย ราชัน อย่ามายุ่งกับกูนะราชัน ขอร้อง กูเพิ่งเกิดเมื่อกี้ กูเพิ่งเกิดเมื่อกี้ เอ้ย ไอ้ เอ้ย ไป จบ เลิกเล่น ปิดคลิป